สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 10 เดือน 9 ปีพ.ศ. 2565 กับบรรยากาศดีๆ ในรอบค่ำวันนี้นะคะ หญิงก็มีรถเข้าใหม่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดู เป็นรถแบรนด์หลักซีดานขนาดใหญ่เป็นตัวท็อปสุด มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดูเป็นคันไหนไปไม่ได้ นอกจากคันนี้กับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2017 ไปชมกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของรอบคันคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนและโปรโมชั่นเด็ดแค่ไหนกับคันนี้นะคะ สวยใสพร้อมใช้งานเป็นรถสภาพมือเดียวนะคะท่านผู้ชมย้ำกันอีกทีหนึ่งว่ารถมือเดียวนะคะ สภาพนางฟ้าปี 2017 คันนี้ เรียกได้ว่าเป็นรถผู้นำก็ว่าได้นะคะ กระจังหน้าของเขาคันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะคะคันนี้กระจังหน้าแบบ 2 ชั้นตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็นของ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ ไฟของเขาเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะท่านผู้ชมสวยๆสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานเช่นนี้ เดี๋ยวหญิงจะพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ถัดมาดูในส่วนของล้อคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆสี two-tone ด้วยนะคะท่านผู้ชมแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ หน้ายางของเขานะคะคันนี้อยู่ที่ 205/55 R16 เป็นแม็กขอบ 16 นั่นเองและที่สำคัญนะคะรถปี 2017 แต่ว่ายางคันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี 2021 พร้อมใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ และที่สำคัญไฟเลี้ยวของเขาก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองค่ะ กระจกมองข้างของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมสามารถพับได้เวลาเราล็อกรถนะคะ กระจกของเขาเป็นสองข้างคือระบบไฟฟ้า ถัดมานะคะก็มือจับของเขาก็เช่นกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปมือจับของเขาสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีตัดขอบด้วยโครเมียมยาวๆตรงนี้ให้นะคะ สวยๆเลย พร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะคะท่านผู้ชมบรรยากาศก็กำลังดีๆ พอดีพอดีในการที่หญิงมาแนะนำรีวิวให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ ถัดมามาดูส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ หลอดไฟของเขาก็เป็นหลอดไฟ LED เช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะ คันนี้บอกเลยว่าคันใหญ่แล้วก็สภาพพร้อมใช้งาน เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS รุ่นท็อปสุด 1.6G นะคะคันนี้ และที่สำคัญ ตัดขอบด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นชัดๆเลยว่าตัดขอบโครเมียมยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวหญิงจะพาเปิดดูภายในของเขานะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหน มาดูภายในกันเลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระข้างหลังของเขา กว้างขวางขนาดนี้นะคะ ตัวรถขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เป็นแบบซีดานนะคะ เรียกได้ว่าซีดานขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชม ภายในของเขาก็สามารถเก็บสัมภาระได้เหลือๆเช่นกันค่ะ ด้านหลังของเขาก็มีทั้งยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงอยู่ครบพร้อมใช้งานเลยนะคะท่านผู้ชมเดินทางไกลนะคะ ก็ หายห่วงในเรื่องของมีทั้งแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ให้นะคะ ไปเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อค่ะ ห้องผู้โดยสารของเขานะคะคันนี้อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปสุดและที่สำคัญเบาะหนังรอบคันนะคะ เบาะหนังของเขาก็เป็นสีเบจนะคะท่านผู้ชมตัดขอบกันกับตัวรถ ตัวรถจะเป็นออกสีบอลเทานะคะท่านผู้ชม เป็นรถซีดาน4ประตูนะคะ ขนาดใหญ่นะคะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดนะคะท่านผู้ชมเบาะหนังดูแลง่ายนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ อย่างที่บอกรถคันนี้เป็นระดับรถผู้บริหารเลยนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะว่ารถมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถกันนะคะ คันนี้ก็เป็นระบบ push start นะคะ เพียงแค่แตะเบรกนิดนึง แล้วก็ กดปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือของเรานั่นเองค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มเบาะหนังมาให้ด้วยนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลย ภายในของเขาเป็นสีเบจเบาะหนังสีเบจนะคะ เราจะเห็นว่าเบาะหนังสีเบจและที่สำคัญแผงประตูของเขานะคะ ตรงนี้มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดขอบด้วยยาวๆโครเมียม แล้วก็ตัดขอบด้วยสีตัดกันกับตัวเบาะสีเบจนะคะ เราจะเห็นชัดๆเลยตรงแผงประตู ยาวมาอยู่ตรงคอนโซลตรงแผงตรงกลางของ ตัวรถด้วยนะคะ ก็เป็นสีเดียวกัน ดูทรงสปอร์ตสวยหรูระดับผู้นำนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะกับแบรนด์หลักด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถปรับ volume เสียงเพลง FM ได้นะคะ ตรงนี้และที่สำคัญบลูทูธเชื่อมต่อได้เล่นเพลง FM AM ได้นะคะ ตรงนี้เชื่อมต่อ USB ได้เช่นกันค่ะ ระบบแอร์ของเขาสามารถปรับได้นะคะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ขับง่ายเคลื่อนตัวง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญ คันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วย 7 ลูกเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าและเรื่องความปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนค่ะกับรุ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของเลขไมล์กันค่ะ คันนี้นะคะรถปี 2017 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 162,875 กิโลนะคะ ถือว่าไม่น้อยไม่มากพอดีพอดีนะคะ คันนี้ย้ำกันอีกทีนึงว่ารถมือเดียวนะคะ เช็คศูนย์ตลอด book service อยู่ครบ เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะป่ะเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ ย้ำกันอีกทีนึงนะคะว่าสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ รถของเราไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100% ค่ะ ห้องเครื่องของเขานะคะ คันนี้ยังเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ 1,598 ซีซี 125 แรงม้านะคะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นรถมือเดียวและที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดนะคะ มาดูกันชัดๆเลยนะคะว่าน็อตของเขานะคะไม่เคยขยับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าน็อตไม่เคยขยับคันหน้าเดิมๆนะคะ แก้มข้างของเขาก็ยังเดิมๆที่เดียวเท่านั้นนะคะ ไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุ 100% ค่ะ ย้ำกันอีกทีนึงนะคะว่ารถสภาพดีๆสวยๆหญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นอีกเช่นเคยค่ะท่านใดที่ดูโปรโมชั่นคันนี้หรือดูมาจากคลิปนี้นะคะหญิงมีส่วนลดให้กับลูกค้าอีก 20,000 บาทนะคะท่านผู้ชม ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่ารถปี 2017 TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6G ปี 2017 เกียร์ออโต้ราคา 489,000 บาท ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ หญิงมีส่วนลดให้อีก 20,000 บาท และที่สำคัญมีของแถมอีกมากมายกับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันไหนโปรโมชั่นหญิงก็แจกให้กับท่านผู้ชมเหมือนกันค่ะ แต่คันนี้พิเศษหน่อย เพราะว่าหญิง มาจัดโปรโมชั่น ส่วนลดและที่สำคัญของแถมให้กับลูกค้าด้วยส่วนลดไปเลยค่ะ 20,000 บาทนะคะท่านผู้ชมออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือน เอกสารครบอนุมัติไวภายใน 30 นาทีค่ะ โปรโมชั่นคันนี้ถ้าเป็นรถออกห้างป้ายแดง รถใหม่ราคารถใหม่ป้ายแดง อยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ แต่คันนี้หญิงมานำเสนอขายให้กับท่านผู้ชมดู 489,000 บาทนะคะ แนะนำคันนี้ 489,000 บาท หญิงมีส่วนลดให้อีก 20,000 บาท และของแถมมากมายกับคันนี้ ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม คุ้มค่าคุ้มราคากับตัวนี้นะคะ รถคันนี้ปีใหม่ไม่น้อย และที่สำคัญตัวท็อปสุด ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,900 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้ที่ 0856113435 เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ 0856113435 กับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ และได้ส่วนลดเข้าไปอีกมากมาย ได้ส่วนลดพิเศษและของแถมมากมายสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ